2 ถ้าคุณยังไม่เบื่อก็สามารถดูได้ คลิปเดียวนะครับที่จัดเก็บไฟล์นั้นไม่เพียงพอนะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาฟาร์มกันต่อเลยนะครับ ได้ลบคลิปไปบางส่วนและแล้วก็อัพ แล้วคลิปที่ผมลบออกไปจากเครื่องนะครับ แต่ไม่ได้ลบออกไปจาก YouTube นะ ก็คือลบแบบคลิปที่เก่าๆแล้วอะนะ Super Lucky Boost โอเค Use Super Coin Boost ช่วยได้เป็นอย่างดี หากคุณสนใจตอนนี้ก็โทร 02660122 ของแท้ต้องทีวีไดเรก อย่าครับ เดี๋ยวโดนแน่ นี่ ครึ่งเกินครึ่งทางแล้วมาทุบหน่อย ว้าว ใกล้300 ล้านแล้ว เหรียญผมนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เพราะว่าผมฟาร์มมานะ แล้วพอดีว่าปลดล็อกด่านนี้นะครับ แล้วก็ ดีจัดเลยอะครับท่านผู้ชม ฟาร์มกันต่อ กล่องยังไม่แตก เดี๋ยวแป๊บนึง มาซื้อด่านนี้ก่อน ตรงเนี้ยเป็นที่ฟาร์มแย่อย่างดีเลยนะครับผมตรงนี้ นะ นี่ฟาร์มกันต่อ แล้วเหรียญของเราจะได้พุ่งทะลุ300 ล้านสักที จะว่าไปมัน250บาท แต่ทำไมมันกินเหรียญของเราไปเยอะมากเลยอะ กินเหรียญของเราไปตั้ง300ล้านบาทเนี่ย เหลือแค่60ล้านกว่าเอง รอ ดูกันไป ดูเพลินๆนะครับ ไม่ต้องบ่นอะไร กล่องใหญ่มาก แต่ทุบเร็วจัด นี่ขนาดเอาตัวเทพมาทุบแล้วนะ ยังได้แค่นี้เลยอะ เท่าตัวกากๆมาทุบอุ้ย พี่น้องเอ้ย1 ปีไม่เสร็จเลย เราเล่นครับ เราเล่น ไม่1 ปีก็เสร็จแล้วแต่มันนานหน่อย เป็นชั่วโมงเลยมั้ง กล่องใหญ่โตโมโหลานมาก นี่ ปีนให้ดูอีกรอบเลย เอาปีนไม่ได้แล้วเหรอตอนเนี้ยพอมาเป็น first person ถ้าใครที่เล่น Roblox แล้วเล่น Pet Simulator แล้วมีกี่ร้อยล้านก็ช่วยเม้นมาด้วยนะครับ หรือว่ากี่สิบล้าน กี่20ล้านอะไรพวกนี้ก็เม้นมาด้วยนะ ใกล้แตกแล้วท่านผู้ชม นะ ดู ability ของมันดิ เหลือน้อยมากเลย ดูความพยายามของสัตว์เลี้ยงของเราดิโอ้น่ารักจัง นี่ ความพยายามของสัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเรามีเป็นอันดับเยอะมาก ดูที่เหรียญด้วยนะ เหรียญมันเยอะแค่ไหน เดี๋ยวผมลองไปด่านตรงนู้นแป๊บนึง น่าจะไปดูอะไรนิดหน่อย แล้วถ้ากลับมามันจะเยอะแค่ไหน Send your friend Coco Bob Bob 17 has joined ใคร Coco Bob ใคร ผมลืมแล้วว่าใครที่ผมแอด ใช้เหรียญ 20 อ้าว Fantasy World ไปฟาร์มกันต่อเลย โอ้ my god โอ้ my god พระเจ้าคุณกล้วย พระเจ้ากล้วยช่วยทอด พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้แม่เจ้า โอ้แม่นางเอ้ย เยอะขนาดนี้เอาไปแบ่งเพื่อนให้หมดก็ได้เลยนะเฮ้ย <coughs> แล้วด่านตรงนู้นคือเอาไว้ทำอะไร เป็นครบแล้วเหรอ ครบหมดทุกด่านแล้วเหรอ เนี่ย อันเนี้ย Fantasy World อ๋อ แล้วพอจะกลับก็ตรงนี้ใช่ไหม พอจะกลับก็ตรงนี้ โว้ เออ ดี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  แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ โอ้ทำไมไม่ว้าไปด่านนู้นเล่า คนกำลังฟาร์มอยู่เลยตรงนู้นน่ะ โอ้โห โคโค่บ๊อบ นี่ ไปกับฉันมาเราจะได้รู้กันว่าใครอ่ะจะไปถึงตรงนู้นก่อน เพราะว่าตอนนี้ฉันไปฝึกความเร็วตัวเองมาแล้ว Fantasy World ความจริงก็ไปได้นะ ถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป ซื้อ Speed Player โอเค ซื้อหน่อย เต็มละ โอเค ทำไมเพลงมาดูเศร้าๆอย่างเลย โอเค ใส่ นี่คือเหรียญจาก Fantasy World ไปฝึกความเร็วร่างกายมาสิ โอเค เราปลดล็อก Fantasy World แล้วนะครับผมท่านผู้ชม โอ้ เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะท่านผู้ชมครับ โอเค EP 2 ก็ เดี๋ยว ไอ้กล่องนู้นผมยังไม่ได้เคลียร์กับมันเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วย และวันนี้ไว้พบกันใหม่ ภายในคลิปหน้าบาย เย่วู้เบื่องหลังการถ่ายทำเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะเนี่ย ไป Fantasy World ดีกว่า จะไปเก็บเหรียญบ้า ไปเก็บเหรียญเขียวเนี่ย ไป Fantasy World ดีกว่า นั่นลันนันนาโยโอเค เหรียญตกมาเต็มเลย โอ้จะมีใครมาปะเนี่ยฮะ โห ไม่มีใครเลยอะนอกจากเราเอ้ยโอ้ยเงาเงาไม่มีใครนอกจากฉันอยู่คนเดียวในโลกนี้ ไม่มีใครอยู่กับฉันเลย เดี๋ยวฉันฟาร์มเสร็จแล้วฉันกลับโลกดีกว่า Fantasy World มันอยู่คนเดียวนะมันเหงา ไม่นะเมื่อไหร่จะฟาร์มเสร็จเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย 37,000โอ้ต้องฟาร์มอีกยาวเลยโอเคใกล้เสร็จแล้วฮะ เย้ ได้ของดีไปดูตรงนี้ดีกว่าว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรให้ซื้อบ้าง แล้ว Fantasy World มันลงไปไม่ได้ด้วยหวัดดีเพื่อนเซนวายเราเพิ่งมาอยู่ด่านนี้เลยเทนวายว้าว ดีจัดเลย Ready มันทำไมเพื่อนไม่ ready อะซื้อตัวอะไรดี 2,000 กว่าเองเหรอ ผมไปเราจะกลับโลกปกติแล้วไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้นี่อะไร shop แล้วก็อย่า trade อีกนะจะกลับโลก ไม่อยู่แล้ว Fantasy World อ่ะอยู่แล้วคนหัวลุก bye